ทำอะไร ฮะ ออกวะ ออกวะ โอ้โห ออกวะ ออกวะ โอ้ย หนึ่ง อาหารเพิ่นเบิด อาหารเบิด ลืมดู ลืมดูลูกหม่อนอาหารหมด เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอาให้ นี่ มาแล้ว นี่ อาหารลูกหม่อนอยู่นี่ นี่ อยู่นี่ นี่ค่ะ อ่ะ บู๊ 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 เพิ่นน่ะหวง มันแล่นใส่อาหารเลยหนึ่ง อร่อยไหม โอ้ย ย่านเฮาเนาะ กิน หิว เสียงหยำ ล็อก อร่อยไหมคะ